มาครับ วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆ ไปเลยกับเรื่องโภชนาการสำหรับคนออกกำลังกายนะครับ เราจะตัดจบทุกความเชื่อที่เคยได้ยินมา ด้วยข้อมูลที่ย่อยง่ายๆ อิงวิทยาศาสตร์ล้วนๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เวลาน้อยๆ นี่แหละครับ โอเคคำถามโลกแตกเลยนะฮะ ออกกำลังกายเนี่ยสรุปแล้วต้องกินอะไรกันแน่ แล้วไอ้เทรนด์ที่บอกว่าอดอาหารไปออกกำลังกายสิ burn ไขมันดีนักแลเนี่ย เอ๊ะ มันดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กันครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับ มีกฎเหล็กอยู่ 2 ข้อเท่านั้น ที่บอกเลยว่าคุมเกมทั้งหมดกว่า 90%ของผลลัพธ์เลย ถ้าเข้าใจ 2 ข้อนี้ก็คือจบครับ กฎข้อแรกที่สำคัญที่สุดแบบไม่มีอะไรมาลบล้างได้เลยนะ ก็คือเรื่องของแคลอรี่รวมต่อวันครับ พูดง่ายๆเลย ถ้าเรากินเข้าไปเยอะกว่าที่ใช้ ร่างกายก็มีพลังงานเหลือๆไปสร้างกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเรากินน้อยกว่าที่ใช้เมื่อไหร่ ร่างกายก็จะฉลาดพอที่จะไปดึงไขมันเก่าที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานแทน ปัจจัยนี้แหละครับ คือตัวตัดสินเลย และกฎข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือปริมาณโปรตีนครับ ตัวเลขทองคำณปัจจุบันเลยนะฮะ คือการกินโปรตีนให้ได้ 1.6 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน นี่คือจุดที่เหมาะสมที่สุดที่ร่างกายจะเอาไปซ่อมแซม และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เต็มที่ คิดซะว่าโปรตีนเนี่ยคือทีมช่างที่คอยเข้าไปซ่อมส่วนที่สึกหรอให้เรานั่นแหละครับ เอาละครับ มาถึงสังเวียนของจริง ประเด็นถกเถียงตลอดกาล อดข้าวไปเล่น กับกินก่อนไปเล่น ตกลงแล้วอันไหนมันเจ๋งกว่ากันแน่ คืออย่างนี้นะครับ วิทยาศาสตร์การกีฬายุคใหม่ๆเนี่ยเขาฟันธงมาชัดเจนเลยว่า ถ้าเราคุมแคลอรี่รวมทั้งวันให้มันเท่ากันนะ ผลลัพธ์ในระยะยาว ไม่ว่าจะลดไขมันหรือสร้างกล้ามเนื้อ แทบจะย้ำว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ ดังนั้นประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ โอเค การอดอาหารมันอาจจะไปจี้จุดให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้ตอนนั้นได้เยอะกว่าก็จริง แต่การกินก่อนมันทำให้เรามีแรงไงครับ มีแรงยกได้หนักขึ้น อืดขึ้น ซึ่งพอทำไปนานๆ ผลลัพธ์โดยรวมมันเลยมักจะดีกว่า เข้าใจใช่ไหมครับ ทำไมล่ะ เหตุผลง่ายมากครับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเหมือนเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นคาร์โบไฮเดรต ส่วนโปรตีนก็เป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้ร่างกายไปสลายกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทน เห็นภาพไหมครับ โอเค งั้นถ้าจะกินก่อนต้องกินอะไร แล้วกินตอนไหนถึงจะดีที่สุด มาดูสูตรสำเร็จกันเลยครับ สูตรเชื้อเพลิงชั้นยอดง่ายๆเลยครับ 1 คือคาร์โบไฮเดรต นี่คือพลังงานหลัก ข้าว ขนมปัง กล้วยจัดไปเลยครับ แล้วก็ต้องมีโปรตีนด้วยเพื่อเป็นเกราะป้องกันกล้ามเนื้อเรา อกไก่ ไข่ เวย์โปรตีน ได้หมดครับ แต่ที่สำคัญกว่าคือเวลาครับ timing นี่คือทุกสิ่งเลย ถ้ามีเวลาเยอะสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนเล่น ก็จัดเป็นมื้ออาหารหลักได้เลย แต่ถ้าเวลาน้อยลงมาหน่อย เหลือสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง ขอเป็นของว่างเบาๆ ย่อยง่ายๆนะครับ แล้วถ้าแบบโอ้โห ไม่ถึงชั่วโมงแล้วแล้วก็ของเหลวครับ เวย์โปรตีนนี่แหละ ดูดซึมเร็วสุด พอพื้นฐานเราแน่นปึ๊กแล้วนะ มันก็จะมีไอเทมเสริมเป็นตัวช่วย boost ประสิทธิภาพให้เราได้อีกนิดหน่อยครับ ตัวที่พิสูจน์แล้วว่า work จริงมี 2 ตัวหลักๆ เลย 1. ครีเอทีนครับ ไอ้นี่มันเหมือน power bank ของกล้ามเนื้อเลย ช่วยให้เรามีแรงฮึดสตาร์ทยกได้อีก 2-3 ที ส่วนคาเฟอีน อันนี้รู้กันดี กาแฟดำ ชาเขียว ช่วยให้ตื่นตัว แถมยังเร่งการเผาผลาญได้อีกด้วย อีกตัวที่ฮิตมากๆ ก็คือ L-Carnitine หน้าที่ของมันพูดได้ง่ายคือเป็นเหมือนพี่วินมอเตอร์ไซค์ครับ คอยรับไขมันแล้วขี่ไปส่งที่เตาเผาพลังงานในเซลล์ของเรา แต่ดอกจันตัวใหญ่ ๆ เลยนะฮะ พี่วินคนนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเรียกเท่านั้น นั่นก็คือเราต้องออกกำลังกายให้ร่างกายมันร้องขอพลังงานถึงจะเห็นผลนะครับ มันไม่ใช่ยาวิเศษที่กินเฉยๆแล้วไขมันจะหายไปเอง ย้ำอีกทีนะ ต้องออกกำลังกายด้วย ทีนี้นอกจากเรื่องกินแล้วยังมีอีก 2 อย่างที่โคตรจะพื้นฐานเลย แต่คนมักจะมองข้ามกันเยอะมาก แล้วมันส่งผลกับแรงของเราแบบสุดๆเลยครับ อย่างแรกเลย น้ำเปล่าครับ เชื่อไหมว่าร่างกายเราขาดน้ำไปแค่ 2%แค่ 2%เองนะ ประสิทธิภาพการออกกำลังกายอาจจะดิ่งลงไปเกือบ 20%ได้เลย ฉะนั้นจิบน้ำไปเรื่อยๆ ระหว่างออกกำลังกายสำคัญมากๆครับ อย่างที่ 2 คือเกลือแร่ที่เราเสียไปกับเหงื่อนั่นแหละครับ มีทริคง่ายๆแบบโปรๆเลยนะ ถ้าเล่นนานเกินชั่วโมงไปแล้ว ลองเอานิ้วแตะเหงื่อตัวเองแล้วชิมดู ถ้ามันเริ่มเค็มๆ นั่นแหละครับ สัญญาณจากร่างกายว่า เฮ้ย เติมเกลือแร่ด่วน โอเค มาสรุป 3 ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจและเอาไปใช้กันเลยนะ 1. กฎเหล็กครับ โฟกัสที่แคลอรี่รวมกับโปรตีนรวมต่อวัน นี่คือหัวใจเลย 2. จะอดหรือจะกินก่อนเล่น แนะนำให้กินก่อนเพื่อแรงที่ดีที่สุด และ 3. สำคัญสุดๆ ปรับทุกอย่างให้เข้ากับชีวิตเรา ความยืดหยุ่นนี่แหละจะทำให้เราทำได้ต่อเนื่องครับ พอพื้นฐานเราเป๊ะแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะนำไปสู่คำถามสุดท้าย คำถามที่ทุกคนอยากรู้เลย คือมันเป็นไปได้จริงๆเหรอ ที่จะสร้างกล้ามเนื้อ พร้อมกับรีดไขมันออกไปในเวลาเดียวกัน เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ